ทุกคนกล่องสุ่มมาแล้ว เราไปดูกันนะ กล่องสุ่มสอง สองเก้าเก้ากับสามเก้าเก้าเนาะ อันนี้กล่องสุ่ม ไม่แน่ใจว่า เอ เอ น่าจะเป็นกล่องสุ่มอ่ะสองเก้าเก้าอะค่ะสองกล่องเนาะเพราะว่ามันมีรหัสเดียวกันสองกล่องจำได้ว่าสั่งรหัส สองเก้าเก้าไปสองกล่องแล้วก็ สามเก้าเก้าไปหนึ่งกล่องเนาะเดี๋ยวเราจะทำการแกะสองเก้าเก้ากันก่อนดีไหมทุกคนเนาะ เริ่มกันเลย กล่องสุ่มสองเก้าเก้านะคะ จะได้อะไรบ้างจะคุ้มไหม ไปดูกันเลยเขาบอกว่ามันจะได้ iPhone ด้วยมันจะได้ไหม โอ้ my god นี่อะไร ใช้ทำความสะอาดผิวกายฟอกทิ้งไว้สบู่ทุกคน สบู่ หนึ่งก้อน Lady White Safe นะคะ ติ้ง หนึ่งอย่าง ลิป ลิปเนื้อ butter matte นะคะสอง ต่อไป อะไรเนี่ย ลิปอีกแล้ว ลิป repair serum นะคะทุกคน สามนะคะ อันนี้เจลล้างมือนะคะอนามัยเจลล้างมืออนามัย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจลลี่นะคะ ประมาณเอ่อ เหมือนเป็นคอลลาเจนอะรูปแบบเจลลี่อะค่ะเยลลี่เยลลี่อะไรประมาณนี้สองอันนะคะ อ๋ออันนี้นะคะลิปอะไร butter ได้สองอัน ผ่านไปแล้วกับอายไลเนอร์นะคะ ผ่านไปแล้วหนึ่งกล่องปอแป๋นะคะลุ้นเขาบอกว่า ลุ้น iPhone นะคะ ลุ้น iPhone เนาะแล้วก็อะไรอีก ลุ้น iPhone ลุ้น อะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้แล้วแต่ว่าแน่ๆลุ้น iPhone ไม่มีนะคะ เครื่องเครื่องแรกไอ้กล่องแรกผ่านไปไม่มีเนาะ ต่อไปเรามาดูกล่องสอง กล่องสองรหัสเดียวกันเลย สองเก้าเก้าเนาะ ได้รับของเมื่อกี้สดๆร้อนๆนะคะทุกคน iPhone iPhone อีกแล้วทุกคน อายไลเนอร์ สบู่มาอีกแล้วจ้า สบู่นี่นี่ได้สองก้อนไหมจ๊ะ อันละเห็นไหม อันเดียวกันเลย แต่คนละสี อ้าว มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วจ้า อ่า มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วจ้า ได้เหมือนกันเป๊ะเลยทุกคน ได้เหมือนกันเป๊ะเลย หมดแล้วจ้า iPhone ฉันอยู่ไหน iPhone ฉันอยู่ไหน ต่อไปจะเป็นกล่อง สามเก้าเก้า นะคะทุกคน อ๋อ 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 กล่องเบามากทุกคน เหมือนกันเป๊ะ สบู่ ลิป เจลลี่ ลิป เจลล้างมือ อายไลเนอร์ แสดงว่าสามหมดแล้วนะคะ สามกล่องนี้ได้ของเหมือนกันเป๊ะเลยทุกคน อืม ตกลงคุ้มไหมเนี่ย <laughs> อ่านะ ทุกคนมันก็คือกล่องสุ่มนะคะ กล่องสุ่มก็คือ เขาจะใส่อะไรก็ได้เนาะ อย่างที่เขาบอกนั่นแหละ จะใส่อะไรก็ได้ สรุปแล้วสามกล่องก็ได้สบู่นี้สามก้อนนะคะ สรุป อ่า สบู่นี้สามก้อน แล้วก็ อายไลเนอร์นะคะ อายไลเนอร์สามเนาะ ก็สามกล่อง เหมือนสินค้าเหมือนกันเลย อายไลเนอร์สาม เจลล้างมือสามค่ะทุกคน อืม อืม เจลล้างมือสาม อันนี้หกนะคะ เพราะเขาใส่มากล่องละสอง นี่ค่ะ สี่ ก็ นี้หกนะคะ ก็ เป็น เจลลี่ เป็นเยลลี่อะค่ะ เขาใส่มาอย่างละสองกล่องนะคะ ก็คล้ายๆพวก เอ่อ คอลลาเจนในรูปแบบของเยลเยลลี่ เจลลี่ อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม จะเป็นของยี่ห้อ อะไรอะ เจลลี่ฟิชเหรอ อ่านถูกอ่านผิดขออภัยนะคะ ใส่มากล่องละ สองนะคะ ก็แสดงว่าต้องได้หกเนาะ เพราะเหมือนกันเลยนะคะ เห็นไหม สอง สี่ค่ะ แล้วก็หกเนาะ นี่ค่ะ อ่า แล้วก็อันนี้ เป็นลิปนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้น รีแพร์ ริมฝีปากเนาะ เขาใส่มาอย่างละหนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่เนาะ ใส่มาอย่างละหนึ่ง สามกล่องก็ได้สามอันแบบนี้นะคะ โอเค ก็แสดงว่า iPhone ไม่ได้นะคะทุกคนค่ะ เนาะ ติ้งติ้งติ้ง โอเค สำหรับคลิปนี้ยาวไปแล้วนะคะ จะประมาณนี้เนาะ กล่องสุ่ม สองเก้าเก้า สองกล่องกับ สามเก้าเก้า หนึ่งกล่องนะคะ ได้ของแบบประมาณนี้เลย ใครรู้ว่าสินค้าตัวไหนราคาเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะคะ เพราะว่าลีก็ไม่รู้ว่าอันไหนราคาเท่าไหร่เหมือนกันเนาะ แต่ที่แน่ๆรู้ว่าอันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบห้าป่ะ ยี่สิบห้า สามสิบป่ะ เจลแอลกอฮอล์ เนาะ โอเค ไปละค่ะ บ๊ายบาย